วันนี้ จะมาล้างเห็ดให้ดูกันทุกคน เราแกว่งค่ะ แกว่งให้ดินที่อยู่ตรงเนี้ย ให้เขาออก แล้วก็เอามือลูบล้างหัวเห็ดเห็นไหมคะ มันจะมีขี้ดินอยู่แล้วก็เอา ปลายเล็บเราขูดเลยค่ะ เอามือลูบๆอย่างนี้ ส่วนตรงนี้มันดำๆเป็นขี้ดิน แล้วก็เอามีดขูดก็ได้หรือว่าเอาเล็บขูดก็ได้ค่ะทุกคนเนี่ย เขาจะออก เห็นไหมคะ เอี่ยม นี่ค่ะ แล้วก็ล้าง ส่วนดอกตูมเราก็จุ่มจุ่มจุ่ม เอามือขูดเหมือนเดิม ค่ะ นี่ขูดนะคะ เราจะล้างเห็ด2รอบค่ะทุกคน เห็ดเนี่ย รอบแรกเราล้างแบบให้เอี่ยมเลย พอรอบที่2เราจะสาวน้ำ เห็นไหมคะทุกคน ขาวจั๊วะเลยค่ะ เห็นไหม